สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Beyondtraining Podcast Podcast ที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ จากบทความและงานวิจัยระดับโลก เกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน นำมาแปลและพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านได้ฟังกันแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องอ่านเองค่ะ episode นี้น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นเรื่องของ หก วิธีวางแผนสำหรับคนที่ไม่เก่งเรื่องการวางแผนค่ะ แปลมาจากบทความใน Harvard Business Review นะคะ ผู้เขียนชื่อคุณอลิซาเบธค่ะ เขาเป็นโค้ชนะคะ สอนในเรื่องของการบริหารเวลา คุณอลิซาเบธเล่าว่าตลอดเวลาในการเป็นโค้ชสอนบริหารเวลาของเธอนะคะ เธอได้เห็นผู้คนมามากมายค่ะ แล้วก็พบว่าบางคนเนี่ยสามารถวางแผนบริหารเวลาได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่บางคนนะคะ การวางแผนกลับเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือสมองของคนบางคนเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อทำตามคำสั่ง ในขณะที่บางคนก็ไม่ใช่ค่ะเธอบอกว่าเธอได้อ่านหนังสือนะคะ ชื่อ Driving in Mind ค่ะ ที่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้านสมองค่ะ คนที่ใช้สมองด้านหลังซีกซ้ายนะคะ ก็จะรู้สึกสบายใจเวลาที่สามารถวางแผนเป็นเส้นตรง แล้วก็สามารถทำตามแผนที่วางเอาไว้ค่ะ คนเหล่านี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยแทบจะไม่ต้องมานั่งเรียนเรื่องการวางแผนด้วยซ้ำนะคะ และคนพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมคนอื่นถึงวางแผนไม่ได้แต่ในคนที่ถนัดใช้สมองซีกอื่นนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าการวางแผนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะ นั่นก็เป็นเพราะสารเคมีในระบบประสาทของสมองนะคะ ทำให้พวกเขาต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นถึงร้อยเท่าในการวางแผนค่ะ เมื่อเทียบกับคนที่ใช้สมองฝั่งซ้ายด้านหลังได้โดยธรรมชาติมันก็คล้ายๆกับการที่พวกเรามักจะเห็นว่าทักษะบางอย่างนะคะ อย่างเช่นความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าการคิดวิเคราะห์ หรือการเขียนเนี่ยมันง่ายสำหรับบางคนเมื่อเทียบกับคนอื่นนะคะ ความสามารถในการวางแผนก็เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยเกิดมาพร้อมกับมัน หรือบางคนอาจจะไม่ได้เกิดมาพร้อมกับมันค่ะแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะไม่สามารถพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้นะคะ ทุกคนสามารถฝึกทักษะการวางแผนได้ค่ะ ด้วยการฝึกฝนการเชื่อมโยงระหว่างระบบประสาทในสมองของพวกเราอย่างต่อเนื่องและไม่ย่อท้อในฐานะผู้สอนเรื่องการบริหารเวลานะคะ ผู้เขียนก็ได้เข้าใจถึงความสำคัญแล้วก็ข้อเท็จจริงอันนี้ค่ะ ผู้เขียนบอกว่าได้พบกับลูกค้าหลายคนนะคะ ที่ไม่เคยที่จะสามารถวางแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพมาได้เลยตลอดทั้งชีวิตนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถพัฒนาทักษะนี้ขึ้นมาได้ ด้วยการทั้งมองหาความช่วยเหลือจากคนอื่น พยายามอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ดิ้นรนผ่านความยากลำบากนะคะ โดยมีหัวใจที่สำคัญค่ะ ก็คือการสร้างความยืดหยุ่น แล้วก็พร้อมที่จะลุกกลับขึ้นมาใหม่ หรือที่เรียกว่า resilience ค่ะ และนี่ก็คือ หก ขั้นตอนสำคัญในการวางแผนสำหรับคนที่ไม่เก่งเรื่องการวางแผน ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าใจถึงจุดแข็งและจุดอ่อนโดยธรรมชาติของตัวเองซะก่อนค่ะ ถ้าเกิดคุณพบว่าการวางแผนเป็นเรื่องยากสุดๆ แสดงว่าคุณน่าจะไม่ถนัดในการใช้งานสมองด้านหลังซีกซ้ายของคุณนะคะ การหาว่าคุณเป็นพวกถนัดใช้สมองส่วนไหนเนี่ย ผู้เขียนบอกว่าสามารถทดลองทำได้จากแบบประเมินในหนังสือ Thriving in Mind ค่ะ การเรียนรู้ในเรื่องของความถนัดในการใช้สมองของตัวเองนะคะ จะทำให้คุณเข้าใจสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ใช้มันปรับเข้ากับนิสัยของคุณค่ะ ผู้เขียนบอกว่าหลังจากทำแบบประเมินแล้วนะคะ ก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุผลนะคะ ที่งานบางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอ แล้วเธอก็รู้ว่าทำไมเธอถึงหลีกเลี่ยงการทำงานบางประเภทค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือยอมรับว่ามันยากค่ะถ้าเกิดพวกเราคิดว่าเรื่องบางเรื่องมันควรจะง่ายสิ ทั้งๆที่มันยากเนี่ย เราก็มักจะอารมณ์เสียนะคะ แล้วก็มักจะยอมแพ้กับเรื่องนั้นได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเราตั้งความคาดหวังไว้เลยว่างานเนี้ยมันยาก แต่เราก็เต็มใจที่จะทำมัน เพราะเราเข้าใจว่าความท้าทายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้น ผู้เขียนเล่าว่าตอนที่โค้ชให้กับลูกค้านะคะ ก็จะมีบางคนค่ะที่บอกว่าการวางแผนเนี่ยทำให้เขาหงุดหงิด ทำให้วุ่นวาย ทำให้เหนื่อย หรือแม้กระทั่งทำให้โมโหได้นะคะ เพราะว่าพวกเขาไม่อยากยอมรับขีดจำกัดของความจริง โดยเฉพาะในเรื่องของจำนวนกิจกรรมที่จะสามารถใส่เข้าไปได้ในหนึ่งวันในขณะที่ลูกค้าหลายคนนะคะที่ยอมรับแล้วก็จัดการอารมณ์เหล่านี้ได้เนี่ยก็พบว่ากลายเป็นกลุ่มที่มีความก้าวหน้าในการวางแผนมากที่สุดค่ะ พวกเขาพบค่ะว่าในอีกด้านหนึ่งมันทำให้เขามีความสงบใจ มีความมั่นใจ แล้วก็มีความเข้าใจในโครงสร้างของเวลาของตัวเอง ขั้นตอนที่สามนะคะ ปล่อยวางแนวคิดที่ว่าถ้าไม่ทำก็อย่าทำซะเลย หรือ all or nothing thinking นะคะ ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาสังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอันนึงค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับสมองสำหรับการวางแผนนะคะ ก็คือพวกเขามีแนวโน้มที่จะคิดแบบที่เรียกว่าถ้าไม่ทำก็อย่าทำซะเลยพวกเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องทำตามแผนการให้สมบูรณ์แบบค่ะ ไม่อย่างนั้นความพยายามก็จะเป็นเรื่องสูญเปล่านะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถวางแผนได้ทุกวัน พวกเขาก็ไม่ควรจะวางแผนอะไรเลย ผู้เขียนบอกว่าอยากให้ทุกคนปรับความคิดนี้ใหม่นะคะ มองการเรียนรู้ที่จะวางแผนว่ามันเป็นกระบวนการค่ะ สิ่งที่สำคัญแล้วก็มีค่าที่สุดเนี่ยอยู่ที่พัฒนาการที่จะเกิดขึ้นในทุกๆวันการกระทำดังนี้นะคะ ก็จะสร้างความยืดหยุ่นในการลุกขึ้นมาทำใหม่เวลาที่เราทำผิดพลาด คุณจะไม่ทำร้ายตัวเองค่ะ เมื่อเราไม่สามารถทำตามแผนที่วางเอาไว้ได้ แล้วก็ยังทำให้คุณกลับสู่แผนเดิมได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หาวิธีที่เหมาะกับตัวเองค่ะ แทนที่จะบังคับตัวเองให้อยู่ในกระบวนการวางแผนนะคะ ให้ลองหาวิธีที่เข้ากับคุณแทนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนถนัดใช้สมองฝั่งขวาด้านหน้านะคะ ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะคิดเป็นภาพบ่อยๆ ก็อาจจะหาทางจัดระเบียบที่คำนึงถึงรูปแบบความชอบของตัวคุณเองด้วยค่ะอาจจะเขียน list งานที่คุณต้องทำนะคะ บน Post-it หรือว่าวาดมันออกมาบนไวท์บอร์ดนะคะ หรืออาจจะใช้ Mind Map หรือว่าแผนผังความคิดก็ได้ แต่ถ้าคุณชอบในรูปแบบของแผ่นตารางงานหรือว่า spreadsheet นะคะ ซึ่งจะพบบ่อยในคนที่ถนัดการใช้สมองซีกซ้ายด้านหน้านะคะ คุณก็อาจจะต้องนำ list งานที่ต้องทำแล้วก็ใส่แผนงานของคุณเนี่ยลงใน Excel หรือว่าไปหาแอปนะคะที่จะช่วยให้คุณสามารถติดตามความคืบหน้าแบบตัวเลขได้ หรือถ้าคุณชอบที่จะมองเวลาเป็นกระแสและจังหวะนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนที่ถนัดใช้สมองฝั่งขวาด้านหน้าชอบทำเนี่ย ก็อาจจะหาเครื่องมือนะคะ อย่างเช่นกระดาษรายชื่อค่ะ ที่จะทำให้คุณสามารถรับมือแล้วก็ปรับตัวกับจังหวะในวันของตัวคุณเองได้ตามที่ต้องการ แทนที่จะรู้สึกว่าเหมือนอัดอยู่ในกรอบแข็งๆจำไว้นะคะว่าไม่มีวิธีการวางแผนที่ผิดค่ะ ให้ทดลองไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเจอวิธีที่เหมาะกับตัวเอง ขั้นตอนที่ห้านะคะ ยืมสมองคนอื่นมาใช้ค่ะ ถ้าคุณรู้จักคนที่สามารถใช้ Excel ในการวางแผน หรือว่ามีทักษะในด้านการจัดระเบียบนะคะ ก็ให้ลองปรึกษาหรือว่าถามแนวคิดในการวางแผนของพวกเขาค่ะ พวกเขาอาจจะให้วิธีที่จะช่วยแก้ปัญหาที่ล้นมือคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้การได้รับคำแนะนำจากคนอื่น แล้วก็คุณสามารถเอามาลองทำได้เนี่ยนะคะ ก็จะถือว่าประหยัดเวลากว่าการพยายามคิดค้น หรือว่าพัฒนาวิธีด้วยตัวเองเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้อยู่ สอง ข้อนะคะ ข้อแรกค่ะก็คือจงหลีกเลี่ยงคนที่จะทำให้คุณเสียกำลังใจในระหว่างที่กำลังเรียนรู้เรื่องการวางแผน และข้อที่สองนะคะ ให้ถามทางแก้ปัญหาอย่างง่ายๆก่อนค่ะ ยังไม่ต้องตั้งเป้าที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในทันทีที่เพิ่งเริ่มนะคะขอแค่มีความรู้พื้นฐานเนี่ยก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่หกนะคะ ก็คือพยายามต่อไปค่ะ หนึ่งในคำจำกัดความของ resilience หรือว่าความยืดหยุ่นพร้อมที่จะกลับลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะ ก็คือความสามารถในการกลับมาอยู่ในรูปร่างเดิมค่ะถ้าเกิดคุณพบว่าตัวคุณรู้สึกหงุดหงิดในขณะที่วางแผนนะคะ ให้แสดงความเห็นอกเห็นใจตัวเองเอาไว้ค่ะ เวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดนะคะตั้งใจกับมันใหม่ในช่วงที่คุณรู้สึกวอกแวกค่ะ แล้วก็ปรับแผนของคุณเมื่อมีปัญหาใหม่โผล่เข้ามา ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะตัดสินใจย้ายโปรเจกต์ที่คุณคิดว่าคุณจะสามารถทำเสร็จในวันนี้เป็นวันถัดไปเป็นต้น หรือบางทีคุณอาจจะสามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเพื่อส่งงานให้เรียบร้อย การเข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในหัวของคุณระหว่างที่คุณกำลังเรียนรู้ทักษะการบริหารเวลานะคะ รวมไปถึงความสามารถในการให้กำลังใจตัวเองของคุณเนี่ยจะสามารถเอาชนะความหงุดหงิดรวมไปถึงอุปสรรคต่างๆได้ดีค่ะ และเมื่อคุณสามารถโน้มน้าวตัวเองให้เปลี่ยนแปลงได้แล้วนะคะ พร้อมกับยอมรับว่าคุณจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่น คุณก็จะมีโอกาสสูงขึ้นที่จะยืดหยุ่น แล้วก็พร้อมที่จะลุกกลับมาใหม่ในระหว่างที่กำลังพัฒนาการวางแผนของตัวคุณค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสื่อประกอบการเรียน e-learning เพื่อพัฒนา soft skill พัฒนาตนเอง พัฒนาบุคลากรและองค์กรของ Beyondtraining นะคะ หากสนใจเรียนหลักสูตรเต็ม หรือหลักสูตรวิชาอื่นๆ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ก็สามารถติดต่อ Beyondtraining ได้เลยค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ